เรียบร้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome to APM Channel เด้อพี่น้อง มามาพี่น้องมากินส้มตำนำกันมื้อนี้
สวัสดีครับ Hi everybody,
คิดอยากกินส้มตำพี่น้อง
welcome to APM channel. Today we have papaya salad with the crispy pork belly, and I have the ก๋วยเตี๋ยว the
เฝอ
Boat noodle soup is pho. You can call pho right here. And fresh fishy, guys. Thank you for like, for share, guys. One subscribe, one like, one share is mean a lot for us, guys. Thank you. Let's eat together.
มาเด้อพี่น้องแม่พรรณมากินข้าวเด้อพี่น้องลูกลูกกินก๋วยเตี๋ยวจ้าแม่พรรณสิกินตำบักหุ่งกับอันหนังหมูกรอบพี่น้องหนังหมูอันแคบหมูพี่น้องแคบหมูจ้าเฮ็ดเองเด้อค่ะมามามาแซ่บๆสดๆเด้อค่ะนี่
ฝีมือแม่พรรณพี่น้อง
เออสดๆทำเองนะคะ สดๆค่ะแซ่บเด้อพี่น้องขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้องอย่าว่ากันแซ่บไอ้บางเงินได้อพี่น้องได้ตากกาจานนี่หรอกเงิน
จะอย่าเอาตาหันไปข้างหน้านะ
พักเอาเป็นสวนคือเจ้าเลยจ้า
ตาหันด้านนี้
ผักกาดขาวพี่น้องกินก็ตำบักหุ่งคือสิแซ่บสนุกว่า แม่พรรณมากินข้าวเลยพี่น้องแม่พรรณกินตำบักหุ่งกับแคบหมูคิดจะกินจังซี่จ้าลูกกินก๋วยเตี๋ยวพี่น้องลูกก็พากันกินก๋วยเตี๋ยวขอบคุณเลยพี่น้องเด้อขอบคุณที่บ่ถิ่มบ่ปาบ้านหลังน้อยๆแม่พรรณมาเลยพี่น้องมา
คือ กินด้วยกันพี่น้องหาข้าวหาน้ำมาเด้อพี่น้องเด้อ
อร่อย
แต่บางดูเส้นรอบนี้เป็นจังได
อือฮึใช้ได้ แต่ว่า
เอาลงแป๊บเดียว
อือฮึ
อร่อยมาก
เอาลงแป๊บเดียว
โอเคถือว่าโอเค
แป๊บเดียวแบบผ่านน้ำเลยอะ
อืม perfect อืมพี่น้องด้วยครับใหญ่ด้วย
ต้องพี่ไปขวางว่านต้องขวเชิงไห่ขวเอาพริกด้วยพี่น้อง
หอมอะค่ะแม่ขัวพริก
บักพริกขัวมันขัวไหมมันเลยหอม
อือฮึ
เป็นบ่ลูกหอมบ่ต้นหอมนะพี่น้องใส่มือเลยเด้อพี่น้องใส่มือโซยเลยแซ่บบ่ลูกตำบักหุ่งแซ่บอยู่ได้แม่ว่า
อือฮึ อือฮึ
มันยากะสิแซ่บอยู่เลยพี่น้อง
สุดยอดเลย
อืมนี่ขึ้นตำห้องไหน
เอาลูก
แม่ไม่แสบท้องเหรอ
กันปะ
อืม แซ่บนะครับ
กากหมูสดพี่น้อง
อืม
กรอบ แซ่บ
แซ่บครับพี่น้องนะ
ตำหุ่งก็ตำเองกากหมูก็เฮ็ดเองพี่น้องแซ่บ
ครัวแม่พรรณ
อากาศหนาว ต้องกินต้นหอม กันหวัด อากาศขาว เข้ากันครับ เข้ากันเป็นตะนายเลยบ่ลูก
อืม
อันที่จะกินมันแซ่บอยู่เด้พี่น้อง
เข้ากัน
แซ่บ ต้นหอมคุยกับตำบักหุ่งพี่น้อง ตำบักหุ่งคือตำบักหุ่งไปหน้าตำบักหุ่งไปหน้าไหมพี่น้อง
อืม
ตำใส่อัน ต้นหอมแซ่บเด้
ได้เลยเนาะ
ตำบักหุ่งอยู่หน้า
ไอ้คนลาวเขาทำอะไรนะแม่มันคล้ายๆเอ ตำส้มตำแต่เป็นเส้นเป็นปาดเป็นเส้นนะ
ตำซั่ว
ตำลาว
อืม
ตำซั่วใส่สิแบบใดแม่บ่เข้าใจ
เขาไม่ทำเป็นเส้นแบบนี้แต่ว่าเขาจะฝานแบบบางๆ
อืม อืม
อืม
เป็นแผ่นๆนะแม่
ไม่เคยเห็นไหม อืม
ตำหลวงพระบางหรือเปล่าชื่อ
น่าฮะ
ส้มตำนี่เหรอ
อืม ก็ส้มตำเนี่ยเรียกส้มตำเนี่ยแต่เพียง เขาตำแบบเป็นเส้นเลยไหมแม่
อืม
เหมือนเส้นใหญ่เลยนะ
อืม
อืม อืม
แต่ว่าใส่กะปิ
ตำเส้นบ่
เหมือนแม่ใช่ค่ะ
อาหารกับใส่กะปิได้พี่น้องแซ่บ
ลาวตำบักหุ่งใส่กะปิแซ่บ
รสชาติ กลมกล่อม แม่พรรณสไตล์บ้านๆพี่น้องตำบักหุ่งตามสไตล์บ้านๆ
อยากรู้วิธีทำอะไรเห็นดูคลิปแล้วอยากรู้พี่หน่อยถามแม่พรรณก็แบบ
สูตรโบราณ ตำบักหุ่งสูตรโบราณพี่น้อง
แซ่บ
ต้นหอม ม่วนเข้าไป น้ำตาลเหรอ
ฮะ
น้ำตาลไม่ได้
อืม อืมใช่
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
มันใส่น้ำตาลปี๊บมันเป็นยัง
นี่ละสูตรนัว
แปลกเลยเนาะยังอร่อยเฉยเลยว่าน้ำตาลไม่ละลายพี่น้อง
ใช่
แต่ว่าร้านที่เขาตำแซ่บๆสังเกตนะเขาใช้น้ำตาลปี๊บนะเขาไม่ใช้น้ำตาลทราย
ใช่ใช่
ต้องน้ำตาลปี๊บ
ทำไมวะ
มันจะนัว
มันหวานคนละแบบมั้ย
มันนัว น้ำตาลปี๊บสีนัวเข้ากันนะพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้อง แซ่บ ตำหุ่งแคบหมูเข้ากันเลยพี่น้องเด้อ เข้ากันแคบ
เข้ากันขนาด
แม่พรรณขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการกดติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่น้องที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ้านหลังเล็กๆ APM Channel ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ Thank you everyone. Thank you all my friends in the world. Thank you so much for joining with us. Thank you for your time and your support. Please subscribe and like and share for us. Thank you. See you next. Bye bye ค่ะ.